เพื่อป้องกันอาการเป็นหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรเน้นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ควบคู่ไปกับการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ โดยมี 3 วิธีหลักที่ได้ผลจริง คือ การพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และรักษาสุขอนามัยที่ดี 1. พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 2. รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะวิตามินซีและสังกะสี จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อหวัดได้ 3. รักษาสุขอนามัยที่ดี การล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำสะอาด โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำ จะช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคได้ นอกจากนี้ การหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย การสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ชุมชน การรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่